อู้เต่าใหญ่มาอีกแล้ว อู้ เออ มื้อนี้สามสี่ตัวแล้วเด้แม่ ตั้งแต่เต่าขึ้นมานี่ ย่างเข้ารถต้อมหมดเลยเนี่ย งวดนี้ต้องแทงแล้ว <laughs> โอ้ น่าจะตัวเดียวกันหรือเปล่า ตัวเดียวกันหรือเปล่ายาย
นั่น โอ้ สิตัวนั่นล่ะลูก
อืม
เจ้าสิไปไส เจ้าลงไปหนองน้ำเด้อ
เพิ่นมาให้โชคแม่ มื้ออื่นวันพระออกพรรษาเด้
เออ
มื้อนี้จะ